The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony until one day a young man catches fire. This is Phoenix.
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเล่นตัวที่มีชื่อว่าจอยนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้กำลังติดจอยมากเพราะว่าตัวมันสามารถเข้าออกได้ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่า ulti มันมีระยะเวลา cooldown ประมาณหนึ่งอาจจะเข้า fight ได้แบบเป็นชุดๆหน่อย เข้า fight กด ulti เข้า fight อะไรประมาณนี้แล้วก็ skill 2มันสามารถโดนขัดได้ง่ายนะฮะถ้า สไลด์ไปต้องสไลด์ให้ตรงจังหวะแล้วก็สไลด์ให้โดน creep ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะบอกเทคนิคนะครับการเล่นจอยนะครับว่าเล่นยังไงนะฮะให้พลิ้วๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ป่วนๆนะ
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
เพราะว่าผมเล่นจอยมา ค่อนข้างช่ำในระดับหนึ่งนะฮะค่อนข้างช่ำ ในระดับหนึ่งนะ <laughs> ถือไม่ขั้นถึงแบบ เก่งจนรู้ทุกมุมขนาดนั้นนะฮะ ก็สไลด์เนี่ยให้ตรงจังหวะครับผม แล้วก็วิธีการเล่นนะครับก็ ให้หา creep สักแบบตัวหนึ่งหรือว่าแบบตัวไหนก็ได้ที่ไม่ตายอ่ะ แล้วเราก็ dash 2ทีใส่ creep นะครับผมแล้วก็ใช้ skill 1เนี่ยต่อระยะครั้งที่3และครั้งที่4ก็ dash ไปเลยให้ตรงจังหวะพอนะฮะ แล้วเราก็กด ulti เพื่อแบบอันนี้มันเลยนะฮะก็ไล่ฆ่ามันเลยเนี่ย dash ได้แค่2ทีก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ <laughs> แค่2ทีพอนะ dash ใส่ creep นะแล้วก็ ทีที่3 dash ใส่ skill 1ทีที่4ก็สามารถ dash ทำปกติได้เลยไม่ต้อง dash โดน creep นะครับผมแล้วก็พยายาม dash ให้ตรงจังหวะนะ ตรงจังหวะหมายถึงยังไงก็คือเนี่ยมันจะมี ก็คือตอน skill 2ใกล้หมดอะเอาง่ายๆถ้า skill 2ใกล้หมดอะให้เรา dash dash ตอนจังหวะที่มันใกล้จะหมดนะ หรือไม่ก็ดูไอ้หลอดด้านล่างก็ได้นะหลอดด้านล่างอ่ะถ้ามันถึงมันจะมีเวลา dash มันจะมี1 2 3 4อ่ะมันจะมีสัญลักษณ์มันจะวิ่งไปถึง4อ่ะก็ให้ dash ตรงจังหวะนั้นนะครับผมมันจะมีเพลงขึ้นมา <laughs> ประมาณนั้นนะ ประมาณนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมสำหรับจอยนะเป็นตัวแบกแรงค่อนข้างดีนะ ulti ค่อนข้างแรงแล้วก็ถึกด้วย แล้วก็เมื่อ dash ได้ stack เต็มเนี่ย เราจะได้ดูดเลือดด้วยนะฮะ 40% ดูดเลือดเวทนะ ประมาณนั้นมันก็จะเด้งเลือดเนี่ย อย่างผมโดนตันเนี่ยเห็นไหม skill 2 cooldown เลย <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะ ต้องอ่าน skill ของตรงข้ามดีๆคือจอยเป็นตัวที่เราต้องอ่าน skill นะ อ่าน skill ฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยผมจะชอบ dash เงี้ยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไล่เลยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ไงแม่งหายตัวตีไม่ได้ <laughs> แม่งหายตัวแล้วตีไม่ได้นะเอ้ยลงไปล่างทันปะวะ เนี่ยสูตรผมจะประมาณนี้ฮะเก็บ stack ถ้าจะ gank เลนบนก็เก็บ stack creep จากตัวซ้ายเมื่อกี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น้ำมันทันพอดี ต่อระยะต่อระยะต่อระยะเอา เอ้ยผมมี ulti ผมสวนได้นะ1 2 3 4จบแล้วก็ดูดเลือด <laughs> วันแล้วผมค่อนข้างช่ำอยู่เอ้ย ไปแล้ว <laughs> ในจังหวะที่เรามีอีกจังหวะหนึ่งนะในจังหวะที่เราต้องการที่จะแบบเข้าออกไวๆอ่ะ เราสามารถ dash เร็วๆได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้จะทำ damage เนาะเราต้องการที่จะหนีเนาะแต่ถ้าเราต้องการที่จะทำ damage แนะนำว่าให้ dash ให้ตรงจังหวะนะครับผม ประมาณนี้นะ เนี่ยผมก็จะดูว่าแบบ เลนบนมันแบบมันแหลมไหมถ้ามันมากลางน้ำเนี่ยผมก็จะเล่นอย่างเงี้ย ไล่ ไล่เลย นัวเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หายไปตายไปเนี่ย โอเค รอดอยู่รอดอยู่ดูตัวมันดิ <laughs> ตัวมันเวอร์นะ ulti ก็ cooldown เร็วอยู่นะ อันนี้เล่นอยู่ใน rank ประมาณ70จะ80ดาวแล้วนะครับผมใกล้ใกล้ละใกล้80ดาวละดาววนดาววนดาววนเกมมิ่ง แล้วเก็บจอยเม็ดส้มเม็ดส้มอีกแล้วเม็ดส้มแม่งทุกตัว ตอนนี้ผมก็เล่นป่าไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้หาตัวละครที่แบบเข้ามือนะมีตัวจอยนี่แหละเข้ามือผมสุดใน rank สูงๆนะจอยเล่นได้แทบทุกเกมเลย ถ้าไม่เจอตัว CC เยอะๆแบบเยอะๆจริงๆนะแบบเยอะจริงๆจนแบบว่าเราไม่สามารถแบบ เก็บ stack จริงๆเจอ CC เยอะมันก็สามารถเล่นได้นะจอยอ่ะคือเวลาเรากด ulti เราจะกัน CC นะฮะ ตอน stack เต็มอะนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเราต้องหา creep เก็บ stack ถ้าเราไปเก็บ stack กับคน มันจะเก็บ stack ยาก ไป dash สองทีอ่ะ มันเก็บ stack ยากไงแล้ว dash creep ได้ creep แล้วก็นี่เลย วิ่งไล่นัว เฮ้ยโอเค ประมาณเนี้ยถ้า gank ล่างก็ให้เนี่ยก็ถ้า gank ล่างก็ใช้ creep ตัวนี้ถ้า gank กลางให้ใช้ creep ตรงนี้นะครับผม มันจะมี step อยู่ ประมาณนี้ dash ตี dash ตีก็ได้นะครับ dash ทีหนึ่งตีทีหนึ่ง dash ทีหนึ่งตีทีหนึ่งก็ได้หรือจะ dash แล้วรอจังหวะก็ได้แต่ถ้าอยากได้ damage สูงสุดก็ dash ทีหนึ่งตีทีหนึ่ง เนี่ยผมก็จะแบบรอจังหวะถ้ามันเริ่มเข้ามาใกล้ฝั่งตรงข้ามเริ่มเข้ามาใกล้ผมก็จะ dash รอถ้ามันเข้ามาใกล้ผมก็จะใส่มันเลย กด ulti แล้วก็ใส่มันเลยแต่ถ้าไม่เข้ามาใกล้ก็ dash ใส่ต่อ แหมประมาณนี้นะ มา รอได้ของตัวนี้จะแพ้พวกตัวถึกๆด้วยนะแบบว่า เราแบบไปปั่น ulti มันแล้วมันไม่ตายอ่ะ <laughs> ถ้าเราไปปั่น ulti ใส่มันแล้วมันไม่ตายอ่ะค่อนข้างที่จะแบบ แพ้นะ
ジョイはもう野良猫じゃない。
ต้องไปปั่นแล้วให้ตายนะเคยไปเจอพวกตัวแบบถึกๆอ่ะหิวเลือดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยปั่นไม่ตายนะ
今すぐか。
1 2 3
私の
เฮ้ย
君をクラッシュ。
โหดีนะแดดทันพอดี เฮ้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อน ดูได้ไงว่าแดดทันก็คือดูที่ stack สายฟ้า มันจะมีอยู่3หลอดถ้ามันเต็ม3หลอดแสดงว่าแบบเรา ulti ได้นะ เต็มแบบ perfect ด้วยนะถ้าไม่ perfect มันจะเป็นไอสายฟ้าที่มันไม่เต็มรูปอะเนี่ยมันจะเป็นจุดแบบเนี้ยเห็นปะ <laughs> อันนั้นคือมันไม่เต็มนะ คือแบบได้ไม่ตรง
猫を怒らせる
1
トラ
2โอ้ไม่ทัน1 2แล้วก็ skill 1แล้วก็2 skill dash 2ที หาเล่นได้เลยตัวเหมือนนาคอสอยู่นะเข้าออกได้
何何
แพ้ CC แต่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นหมายถึงว่าแนวทางการเล่นอ่ะเหมือนอยู่ ตัวมันไว เนี่ยผมจะลาก creep มาดึงระยะ ถ้ามันแบบมาโผล่ตรงกลางน้ำปุ๊บผมเล่นเลย เฮ้ยแดนไม่ตรงจังหวะ3รอบไปเหรอ <laughs> เอาดีๆได้ไม่เขียวละค่อนข้างแรง โอเค แล้วก็มันสามารถแบบเก็บ stack กับ creep เลนก็ได้นะเนี่ยเก็บกระเต่าได้1 2 3 4เปิด ulti ไล่ run เลย run เลยโอ้โอ้ โดนบังอะดิ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนใส่สุดว่ะ
家族なんだよ。
เพื่อนใส่สุด เราว่าตีก่อนนะ ชิบหายละ มาไหมเนี่ย ชอบแต่เวลามันวิ่งเร็วอ่ะ <laughs> มันป่วนดี เสียดายตอนนี้ไม่มี CC นะมีแค่ damage กับ ความถึก แล้วก็แรง พริ้ว ไปจอระดับประเทศไป <laughs> ผมยังไม่มีตัวเลยผมเล่นไปหลายเกมนะแต่ยังไม่มีตัวนะ โอ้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 ไม่มีสกรีนด้วยแหละจริงๆผมอยากแบบ ให้สกรีนมันมาสักตัวหนึ่งอะตัว main อะหาตัว main สกรีนสักตัวหนึ่งอะสกรีนไม่มีอะไรมาเลย อยากเล่นแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย 1 2 3โอ้ถ้าไม่เต็ม stack ผมก็ไม่อยากกด ulti นะ โอ้โหแดดติดจบเลยเพื่อน เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ โอ้ดู เวลาผมเล่นจอยผมจะแบนก๊อกนะมันชอบแบบมีกำแพงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
祝福を受けたバステトはバステトに祝福を与える。
โอ้ยมันรู้มันรู้ มันรู้เหรอ
ジョイはもう
มาไหมไม่มา เนี่ยผมจะแดดรอตลอดถ้ามันเห็นหน้ามันเพื่อผมก็ใส่เลย ไม่ยากตัวนี้เล่นไม่ยากดักหน่อยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มับ มับ เรียบร้อย double kill เรียบร้อย โคตรแรงอ่ะตัวละครอ่ะ
の担い手、
<laughs> แรงถึก
すべてのバステト族の未来
ตอนกด ulti นะ ถ้าใครเล่นจนช่ำแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละครับผมจะได้แบบ หาจังหวะเข้าได้ ตี สวย จะเสียดายผมจอยเขาใช้ emblem เวทกันอะแต่ผมเป็น emblem assassin อะดิ จริงๆใช้ emblem เวทผมจะเก่งกว่านี้นะ เพราะว่า emblem เวทผมมันแค่30อะผมไม่อยากใช้ assassin ดีกว่า อุ้ย รูบี้1415ป่ะเนี่ย
あんまり賢そうじゃなかったね。
จังหวะนี้แหละ ปึ๊บ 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 แม่งไม่อยู่เลย ฮะ อะไรเนี่ย ฮึบ เฮ้ยโอเค นี่ไงแต่เดี๋ยวกด ulti นะ <laughs> ที่กด ulti เพื่อจะได้ทำ damage นะผมไม่ได้กด มันคือมันหมดแล้วอ่ะเราถ้า skill 2มันแบบโดนขัดแล้วก็หมดแล้วไง
ケーキじゃないけど、これもいいね。
เย้สวยสวยสวย สวย ได้ไอ้เม็ดอันนี้มาละเม็ดลูกอมเหมือนลูกอมไป <laughs> มันทำ damage 8%นะ ชึบถ้าทำ damage มากกว่า800
雷
นี่ไงผมนัวเลย นัวเลย นี่ <laughs> ตัวมันบ้านะจอยอะ ตัวมันบ้าตัวมันบ้าโอเคครับมาใหม่นะเมื่อกี้เราแบบลั่นไปหน่อย ตัวนี้มันสามารถออกแบบพวกของถึกได้ด้วยนะ เพราะว่าเราเอาตัวไปถูไง
時に好奇心は猫を育てるんだよ。
อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะแบบ damage เราพอไหม เราต้องการความถึกไหม แต่ตอนนี้ผมต้องการ damage ไง แบบปั่น ulti ทีเดียวตายอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่มีใครมาแล้วอยากกดเฉย
私はやんちゃって言われるけど、
ๆ ไม่ได้กด
楽しいからね。
ulti cooldown 20 วิก็จริงนะครับ แต่ว่า เวลาเรากด ulti มันมีระยะเวลาประมาณสัก 3-4 วิ ก็ ulti ก็ cooldown แป๊บเดียวนะ 10 กว่าวินะ late game เราลั่นเลย โอ้
クラクラしちゃう？
เกือบ มันเป็นก๊อกไง มันแบบกำแพงอ่ะ โอ้จูล่วงมาทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
このショート
ชึบ อยู่นี่อยู่นี่
バステトがただの可愛い子猫ちゃんじゃないってことを思い知らせてやる。
โอเค รอเก็บ stack ตรงนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเลยไหม แล้วลั่นเลย โอ้โหจูรูบี้พลิกรวบ เรียบร้อยจบ โคตรสวยอะเมื่อกี้ เนี่ยครับหาจังหวะเล่นประมาณนี้นะ แค่นี้ก็ชิลละ สำหรับจอยนะ เวลาผมเล่นตัวนี้นะ ผมค่อนข้างที่จะแบก solo rank หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบกได้เยอะนะฮะ ตัวนี้นะ 77 ดาวเว้ย ประมาณนี้ MVP ตัวเล่นสนุกจริงครับจอย โอเคนะ เดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye